สวัสดีจ้า เข้าสู่ช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วเนาะปุ๊บปั๊บก็สิ้นปีอีกแล้ววันเวลาผ่านไปไวมากไวเหมือนเงินเดือนเข้าปุ๊บออกปั๊บเกลี้ยงบัญชีสุดท้ายก็มานั่งงงๆและสงสัยนี่มันเงินเดือนหรือเงินทอนวะ พูดถึงเงินเดือนเห็นมีบางบริษัทออกข่าวแจกโบนัสท้ายปีกันรึมรึมสี่เดือนบวกบ้างห้าเดือนบวกบ้างยังไงยายก็ขอแสดงความยินดีด้วยเด้อ happy happy กันไป แต่ถ้าเทียบแล้วก็ถือว่ายังน้อยกว่าบริษัทยายนะของยายนี่ได้ตั้งสิบสองเดือน
โบนัส
ปฏิทิน สิบสองเดือนเต็มบึ๊บเปิดดูกันให้ตาแฉะไปเลย ดีดีบริษัทยายเนี่ยโบนัสไม่มีโอทีไม่จ่ายห้ามป่วยห้ามตายเจ้านายถูกเสมอ ว่าแต่ปีใหม่นี้ไปเที่ยวที่ไหนกันเนาะขับรถขับราก็ระมัดระวังเด้อ ถ้าง่วงก็พักถ้าเขาไม่รักก็พอ อย่าเร็วอย่าแรงแต่ถ้าใครแซงก็มิดไมค์กันไปเลย ล้อเล่นจ้า อย่าประมาทเด้อเดินทางโดยสวัสดิภาพ คนทางบ้านรออยู่กลับมาฉลองกับครอบครัวกับคนที่เรารัก ยายเองก็ฉลองอยู่บ้านนี่แหละเฮฮาปาร์ตี้กันไป ส่วนสายดื่มสายเมาก็ดูแลตัวเองด้วยเด้อ บันเทิงให้พอบรรเทาพอเมาก็กลับไปบรรทม ลดได้ก็ดีอย่างคุณตาในหมู่บ้านยายแกกินเหล้าหนักมาตลอดหลายปี วันก่อนไปหาหมอหมอแนะนำว่าเบาได้ก็เบา ลดได้ก็ลดเด้อไอแอลกอฮอล์อ่ะ เนี่ยเดินผ่านบ้านแกตะกี้แกก็ลดตามคำแนะนำหมอจริงๆจากเมื่อก่อนหนึ่งลังดื่มกันอยู่สี่ห้าคนทุกวันนี้หนึ่งลังดื่มแกอยู่คนเดียวดื่มแกอยู่คนเดียว
ดื่มแกอยู่คนเดียว
โว้แทนที่จะลดเราไปลดจำนวนคนดื่มก็เต็มคาราเบลเลยตอนนี้ ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะจ๊ะ สวัสดีปีใหม่ Happy New Year จ้า
เพราะมองไม่เห็นเลย